สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ICU ดิฉันพิมพ์สิรินันท์สุวรรณรัตน์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางรายการของเราก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถและสร้างสรรค์ผลงานจนได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดระบบปฏิบัติการ Linux แห่งประเทศไทยครั้งที่ 12 ค่ะ ซึ่งได้มีการจัดการแข่งขันโดย n e c t e c h นะคะ ณ หอประชุมมหิศร อาคาร SCB Park ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนกรุงเทพเมื่อวันที่ 22 มีนาคมพุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา เรามาทำความรู้จักกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะ พิมพ์ก็นั่งอยู่กับเจ้าของรางวัลชนะเลิศนะคะ การแข่งขันระบบปฏิบัติการ Linux แห่งประเทศไทยครั้งที่ 12 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ อยากให้น้องช่วยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
ครับผมชื่อสราวุธรุ่งเจริญกิจครับชื่อเล่นชื่อบอลเป็นนักศึกษาชั้นปีที่2อยู่ที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
พี่อยากถามถึงว่าที่มาของการสนใจลงเข้าแข่งขันในครั้งนี้คืออะไรคะ
ครับก็แต่เดิมแล้วเนี่ยบอลชอบ Linux มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วทีนี้ก็ตามแข่งขันมาโดยตลอดตั้งแต่ตอนม.6 จนถึงตอนนี้อยู่ปี2แล้ว ก็เพิ่งจะมาได้รางวัลรอบนี้ครับ
สำหรับเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้คือใครคะน้องบอล
ครับ NECTEC เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครับ
ก่อนอื่นนะคะ พี่พิมพ์อยากถามน้องบอลว่าระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมันคืออะไรอยากให้น้องบอลช่วยอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยได้เข้าใจ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องเท้าความก่อนว่าในโลกของเราเนี่ยมีระบบปฏิบัติการอยู่หลากหลายเช่นที่เรารู้จักกันดีก็คือ Windows ใช่ไหมครับแล้วก็ Mac OS X ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ย Linux ก็เป็นระบบปฏิบัติการตัวหนึ่ง ที่มีอยู่ในโลกของเรามานานมากตั้งแต่ก่อน Windows ถือเกิดซะอีก แล้วระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะถูกในปัจจุบันจะถูกเอาไปใช้กับพวกระบบเซิร์ฟเวอร์เช่น Facebook เนี้ยก็จะใช้ Linux เหมือนกันอ่าฮะแล้วทีนี้ ระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมันจะ สามารถนำมาใช้งานได้ฟรี ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเหมือนกับพวก Windows หรือว่า Mac OS ที่ต้องเสียเงินซื้อมา
ค่ะ
ครับ ซึ่ง Linux เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการ Open Source ทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานและปรับแต่งได้โดยไม่จำกัด
ค่ะแสดงว่าระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมีความสำคัญมากในระดับหนึ่งถึงได้มีการจัดการแข่งขันการประกวดระบบปฏิบัติการนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะค่ะพี่อยากถามว่าระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมีความสำคัญยังไง
ครับก็ระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ย เป็นซอฟต์แวร์ฟรี Open Source แล้ว ทาง n e c t e c h เนี่ยเขาเล็งเห็นความสำคัญของซอฟต์แวร์ Open Source เลยจัดการแข่งขันนี้ขึ้นเพื่อลดการนำเข้าซอฟต์แวร์
ค่ะ
เพื่อเป็นการลดการจ่ายลิขสิทธิ์ลดภาระทางด้านการเงินของบริษัทต่างๆครับเลยจัดการต้องการสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยรู้จักและหันมาใช้ Open Source กันมากขึ้น
ค่ะ แล้วการที่จะเข้าไปประกวดการแข่งขันในครั้งเนี้ยสมมติพี่เป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยสามารถเข้าไปประกวดได้ไหมต้องมีขั้นตอนหรือว่าวิธีการเตรียมยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบอกว่าการแข่งขันแบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกเป็นประเภทนักเรียน ชั้นมต้น เรียกว่าการปรับแต่ง Linux คือเครื่องลูกข่าย
ค่ะ
ครับแล้วก็ประเภท 2 คือนักเรียนมปลาย เป็นการปรับแต่ง Linux Server ก็คือเครื่องแม่ข่าย แล้วก็ระดับประชาชนรวมถึงนักศึกษามหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับก็เป็นการปรับแต่ง Linux Server ขั้นสูงที่ผมไปแข่งครับ
แล้วก็ได้รางวัลมา
ใช่แล้วครับ
แล้วน้องบอลต้องทำยังไงบ้างคะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าจะไปสมัครที่ไหนได้หรือว่าต้อง มีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ครับก็คุณสมบัติก็ต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับแล้วก็สมัครผ่านหน้าเว็บของโครงการได้เลยนะครับซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน
ค่ะ
ICT Festival ด้วยประจำทุกปีเลยนะครับ
ค่ะ และถ้าเกิดสมมติว่าระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าประกอบอาชีพการงานยังไงบ้างคะในอนาคต
ครับระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็จะมีงานรองรับเช่นพวก System Admin System Engineer ที่ยุ่งเกี่ยวกับระบบเซิร์ฟเวอร์ถ้าเราจะเห็นง่ายๆก็คือพวกเว็บเซิร์ฟเวอร์อีเมลเซิร์ฟเวอร์อะไรที่เราใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็คือ Linux ทั้งนั้น
ค่ะ
ครับถึงอาจจะมี Windows บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยใช้ Linux หมดอย่าง Facebook ที่เราเล่นทุกวันเนี่ยเขาก็ใช้ Linux Server เป็นพันๆหมื่นๆเครื่องเลย
ค่ะพี่พิมพ์อยากให้น้องบอลเนี่ยเล่าบรรยากาศตั้งแต่เริ่มเข้าสมัครจนถึงขั้นตอนสุดท้ายที่น้องบอลได้รับรางวัลมาเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ครับก็บอลสมัครแล้วก็ต้องไปแข่งรอบแรกรอบแรกเนี่ยเป็นแข่ง ทำข้อสอบ
ค่ะ
ที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรครับที่อุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยถ้าทำข้อสอบก็ จะเป็นข้อสอบแบบทำถูกได้คะแนนทำผิดติดลบไม่ตอบก็ติดลบ
ค่ะ
ครับก็ มีคะแนนติดลบกันเยอะมากแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้ ครับ
แล้วผู้เข้าแข่งขันเยอะไหมคะคือมาจากทั่วประเทศเลยหรือเปล่า
ครับการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นศูนย์สอบทั้ง หมดทุกภาคนะครับก็จะมีผู้แข่งขันเข้าร่วมทั่วทั้งประเทศแล้วก็คัดเอา50 คน เข้าที่มีคะแนนผ่านเกณฑ์เข้ารอบ2ครับ
แล้วในการแข่งขันครั้งนี้น้องบอลมีเทคนิคอะไรบ้างคะที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ที่นำไปใช้
ครับก็พยายามเตรียมตัวไปให้พร้อมที่สุดแล้วก็จัดการเวลาให้ดีแล้วก็อย่าตื่นเต้นครับแล้วก็พยายามมีสมาธิ ครับ
แล้วการแข่งขันนี้คือเป็นประมาณยังไงคะตอบคำถามหรือว่าเป็นปฏิบัติการแลบหรือว่ายังไง
ครับก็คือทางกรรมการจะให้โจทย์มา หลายข้อมากแล้วก็จะมีเวลาทำข้อละ1-2นาทีแล้วแต่ละข้อก็จะยากง่ายไม่เท่ากันมีคะแนนไม่เท่ากันครับใครทำได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะชนะไป
แล้วกดดันไหมคะคือทุกคนเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมและมีความเก่งเราก็คิดว่าเราอ่านมาพร้อมแล้วแต่คนอื่นๆเขาก็ต้องพร้อมกว่าเราอีก
ครับก็กดดันมากครับก็ตอนสอบเนี่ยนั่งสอบไปก็แบบ ข้อสอบก็ยากมากยากแบบผมทำได้ไม่ถึงครึ่ง แล้วเราก็คิดว่าแบบคนอื่นเขาก็น่าจะแบบเตรียมตัวดีกว่าเราเขาน่าจะได้เยอะกว่าเราครับ
แต่ในที่สุดก็ผ่านมาได้ใช่ไหมคะข้อเขียนแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นรอบสองนี้จะเป็นค่ายไป ค้างคืนอยู่ที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรครับผมแล้วก็จะมีแบบ ทำเหมือนทำแลบ แต่ว่า คือเป็นการแข่งขันปฏิบัติอ่าฮะก็ เขาก็จะให้โจทย์มาให้เลือกโจทย์จากหัวข้อ3หัวข้อจะ7หัวข้อแล้วก็เอามาแข่งวัดคะแนนกันว่าใครจะได้เยอะที่สุดโดยที่มีเวลาจำกัดมากครับ
แต่น้องบอลก็ทำได้และผ่านเข้ามาอีกหนึ่งรอบต่อไปเป็นรอบสุดท้ายใช่ไหมคะรอบสุดท้ายนี้ช่วยเล่าให้หน่อยพี่ว่ามันต้องเข้มข้นและดุเดือดมากทีเดียว
ครับรอบสุดท้ายเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับรอบที่2ก็คือเป็นโจทย์แต่ว่าโจทย์มันเยอะมาก แล้วก็คะแนนแต่ละข้อก็ แทบจะไม่เท่ากันเลยต้องบริหารจัดการเวลาดีๆว่า แบบต้องมีสมาธิต้องเตรียมตัวมาดีเพราะว่าข้อสอบออกทุกเรื่องเลยตั้งแต่แบบ ใช้ command line ธรรมดายันเป็นการติดตั้ง Network File System อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ในที่สุดน้องบอลก็ทำได้และได้รับรางวัลชนะเลิศมานะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับก็แข่งมาหลายปีแล้วเพิ่งจะได้รับรางวัลชนะเลิศมาปีนี้ปีแรกนะครับ
ปีหน้ามีแข่งอีกจะสนใจไหม
ก็อาจจะบอกไว้ก่อนว่าคือที่ผมได้รับรางวัลชนะเลิศมาเนี่ยคือถ้าเป็นระดับประชาชนเนี่ยถ้าได้รับรางวัลชนะเลิศหรือ1 ใน 3มาแล้วอ่ะปีหน้าจะลงแข่งขันไม่ได้ต้องไปเป็นกรรมการก่อน ครับถึงจะลงแข่งขันต่ออีกปีหนึ่งได้ ครับ
แต่น้องบอลก็เป็นผู้ได้คว้ารางวัลชนะเลิศมาน้องบอลคิดว่าอะไรที่ทำให้น้องบอลเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้คะ
เพราะว่าเตรียมตัวมานานครับแล้วก็ตามแข่งมาหลายปีแล้วก็เริ่มมีประสบการณ์และความคุ้นเคยกับการแข่งขันครับ
น้องบอลคิดว่าน้องบอลเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรจากการที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้บ้างคะ
ก็จริงๆแล้วได้รู้จักคนในวงการนี้เยอะมากเลยครับแล้วก็ได้ความรู้อะไรเต็มไปหมดเลยเพราะว่าพี่ๆเขาก็มาสอนมาแชร์ให้เยอะแยะมากเลยครับ
ก็คือได้นำมาใช้ด้วยใช่ไหมคะเพราะน้องบอลก็เรียนทางด้านไอทีอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะพี่อยากให้น้องบอลเนี่ยช่วยเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ชาว KMITL ของเราที่กำลังชมรายการอยู่เนี่ยให้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือว่าแบบที่น้องบอลทำเนี่ยประสบความสำเร็จอยากให้น้องบอลเนี่ยช่วยเชิญชวนเพื่อนๆค่ะ
ครับก็ขอให้เพื่อนๆมาแข่งขันกันเยอะๆนะครับเพราะว่า มันเป็นเวทีที่ทำให้เราสามารถประกาศความสามารถของสถาบันของเราให้คนไทยทุกคนได้เห็นกันทั่วถึงนะครับ
แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องบอลมากนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้ว่า Linux เนี่ยคืออะไรและอยู่ใกล้เราแค่ไหนค่ะ ขอบคุณน้องบอลมากค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาทำความรู้จักกับน้องที่มีความรู้ความสามารถไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจ ไม่ว่าจะมีความสามารถส่วนตัว หรือว่าความสามารถที่เราได้เล่าเรียนมาจากสถาบันแห่งนี้นะคะ ก็ลองส่งผลงานของคุณเนี่ยเข้าประกวดดูได้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ แค่ขอให้ลองไว้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ ICU ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ